بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ ในคำว่ากุรบัน ที่เราได้ยินกัน แม้กระทั่งมีการเชิญชวนรณรงค์ให้ทำกุรบันเนี่ย มันเป็นคำที่ เราใช้กันมาจากคำในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้กล่าวได้พูดถึงลักษณะ ของลูกของนบีอาดัมสองคนก็คือระหว่างกอบินกับฮาบิน ในอัลกุรอานพระองค์ทรงกล่าวอย่างนี้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัตลุอะลัยฮิมนะบะอับบะนัยอาดามะบิลฮักอิซกอรบะกุรบานันฟะตุกุบิละมินอะฮะดิฮิมาวะลัมยุตะกับบัลมินัลอาคร ในประวัติศาสตร์ก็คือว่าท่านพี่น้องนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามได้มีการที่จะทำการนิกะห์ให้กับลูก โดยการสลับคู่กันแต่คนที่เป็นลูกก็คือกอบินเนี่ย ไม่ยอมที่จะทำตามคำสั่งพ่อ หลังจากนั้นก็มีคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้ทั้งสองเนี่ยท่านพี่น้องครับทำกุรบัน ฉะนั้นนี่แหละคือคำว่ากุรบันที่เราใช้พูดกันอยู่ทุกวันนี้ที่บอกจะทำกุรบันด้วยกับวัวจะทำกุรบันด้วยกับแพะจะทำกุรบันด้วยกับแกะ การทำกุรบันเนี่ยท่านพี่น้อง กุรบันก็คือการทำสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการเข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า หรือเราใช้บางท่านอาจจะใช้คำว่าตะกอรุบกับอัลลอฮ์ แต่กุรบันก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วเนี่ยสิ่งนั้นจะเป็นการเข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยท่านพี่น้องครับ ลูกชายของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามก็คือกอบินกับฮาบิน กอบินเป็นพี่ฮาบินเป็นน้อง กอบินต้องสลับคู่ไปแต่งกับลูยูซา ฮาบินจะต้องมาแต่งกับอิกลิมาผู้เป็น สาวที่เป็นผู้พี่ แต่กอบินไม่ยอมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็จึงให้ทำกุรบัน เมื่อให้ทำกุรบันแล้วทั้งสองมีการงานที่ต่างกัน โดยกอบินนะท่านพี่น้องครับเป็นเจ้าของเรียกว่า เป็นเกษตรกรที่มีการปลูกข้าวใน ของในยุคนั้น คงจะไม่ใช่ข้าวเจ้าคงไม่ใช่ข้าวเหนียวแบบบ้านเราเพราะคนอาหรับก็คือทานข้าวสาลีข้าวฟ่าง ดังนั้น กอบีนเนี่ยเป็นเจ้าของ เป็นเกษตรกรที่มีไร่นาที่เป็นรวงข้าวเนี่ย เสร็จแล้วเมื่อเป็นรวงข้าว กอบีนไปเลือกข้าวที่อยู่ของเขาเนี่ยท่านพี่น้องครับอันนี้คือความ เขาเรียกว่ามีเล่ห์เหลี่ยม เป็นการที่จะเอาเปรียบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเป็นบุคคลที่บะเคนเป็นบุคคลที่จะ เอาดีเข้าตัวเนี่ย ก็จึงไปเลือกข้าวรวงที่มันลีบเนี่ยท่านพี่น้องครับคนที่ทำนาคนที่อยู่ตามทุ่งนาคนที่มีนาเป็นของตัวเองหรือคนที่อยู่ใกล้ๆกับ ทุ่งนาเนี่ยเราจะเห็นว่าข้าวเวลาเขาเกี่ยวมาแล้วเนี่ยมันจะมีรวงที่เต็มกับรวงเมล็ดที่มันลีบ ฮะกอบีนไปเลือกข้าว รวงที่มันลีบแล้วก็เอาอันนั้นละเหมือนคล้ายๆออกมาทำ ว่าสิ่งเนี้ยจะเป็นตะกอรุบของเขาที่จะเป็นกุรบานก็คือทำให้รู้ว่าเหมือนคล้ายๆถ้าจะบอกณวันนี้ก็คือท่านพี่น้อง มันจึงเป็นการเข้าใจหรือสื่อสารกันที่ผิดที่บอกว่ามีการไหว้เจ้าหรือมีการเซ่น เจ้าเนี่ย ของอิสลามไม่มีแต่เหตุการณ์ที่บอกเกิดขึ้นตรงนั้นไม่ใช่เป็นการไหว้เจ้าแต่เป็นการสั่งจากพระผู้เป็นเจ้าว่าให้ดูว่าใครมีอีหม่านที่จะทำมอบให้กับอัลลอฮ์ได้ดีกว่ากัน กอบีนไปเลือกรวงข้าวที่ลีบแต่ฮาบีนนะท่านพี่น้องครับเป็น เกษตรกร แต่เป็นเจ้าของฟาร์มแพะเจ้าฟาร์มแกะ กิบัชก็คือเป็นเจ้าของฟาร์มแกะ ฮาบีนไปเลือกแกะที่อยู่ในฝูงของเขาเนี่ยด้วยกับตัวที่อ้วนแล้วก็ตัวที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็มาเชือดแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็น สิ่งที่เขาทำเพื่อที่จะเป็นกุรบานให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ท่านพี่น้องเห็นความต่างกันครับ คนแรกคือกอบีน อัลลอฮ์สั่งเหมือนกันฮาบีนอัลลอฮ์ก็สั่งเป็นลูกคนเดียวกันพ่อชื่ออาดัมแม่ชื่อฮาวะ แต่เพียงแต่ว่าเกิดมาต่างกันก็คือกอบีนเป็นพี่ฮาบีนเป็นน้องกอบีนไม่ยอมแล้วก็ฮาบีนเนี่ยยอมในสิ่งที่เป็นคำสั่งของพ่อแล้วก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ทำก็คือกุรบานกอบีนก็ยังใช้เล่ห์เหลี่ยมของตนเองอีกด้วยกับการเลือกรวงข้าวที่ลีบแต่ฮาบีนเลือก แกะตัวที่อ้วนและตัวใหญ่ที่สุด เสร็จแล้วในอัลกุรอานจึงกล่าวว่าฟะตุกุบบิลมินอะฮะดิฮิมะวะลัมยุตะกับบัลมินัลอาคอร อัลลอฮ์ทรงรับของคนหนึ่งแต่ไม่รับของอีกคนหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าอัลลอฮ์ให้ รู้ว่าอัลลอฮ์ทรงรับของฮาบีนที่เป็นการ เลือกแกะมาเพื่อที่จะทำกุรบาน แต่ไม่รับของกอบีนผู้ซึ่งเอารวงข้าวที่ลีบๆนั้นน่ะเพื่อที่จะมาทำกุรบาน อะไรมันเกิดขึ้นกอลาลาอักตุลันนัก กอบีนก็จะเป็นผู้ที่กล่าวว่าฉันเนี่ยจะทำการฆ่าเจ้า อันนี้คือในเรื่องของประวัติศาสตร์คงจะพูดเรื่องของต่อไปว่าสองคนเนี่ยเป็นคนอย่างไรแล้วทำไมต้องฆ่ากันฟิตนะห์มันมาอย่างไรการฆ่าเกิดขึ้นแล้วจะทำอย่างไรฝังอย่างไรก็มีอยู่ในซูเราะห์เนี่ยในซูเราะห์มาอิดะห์เนี่ยท่านพี่น้องครับแต่ตรงนี้วันนี้เนี่ยเราจะพูดคำว่าเมื่อเราดูตรงนี้แล้วที่เราบอกว่าเราเนี่ยเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอินนาอัฏอยนากัลเกาซัรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ประทานเกาซัรตรงนั้นนักมุฟัสซิรนักอธิบายกุรอานได้แปลว่าบ่อน้ำในสวรรค์ก็ได้ บางรายงานบอกว่าบางริวายะห์บอกว่าตรงนั้นนะท่านพี่น้องครับเป็นสิ่งที่ดีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ประทานให้ ฉะนั้นท่านในโลกอาคิเราะห์ก็คือบ่อน้ำเกาซัรท่านในโลกดุนยาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้ไม่เราเจ็บไข้ ไม่ป่วยอัลลอฮ์ให้เรานั้นมีริสกีอัลลอฮ์ให้เรามีรถอัลลอฮ์ให้เรามีบ้าน นั่นแหละเขาเรียกว่ามันวะญะดะซาตันคนที่มีความเกินความพอเพียงเนี่ย เรามีบ้านแล้วเรามีรถแล้วเงินก็มีแล้วใช้จ่ายก็เหลือแล้วมีเก็บแล้วนะท่านพี่น้องครับเขาเรียกว่าวันมันยะวะดะมันวะญะดะซาตันคนที่มีความพอเพียงแล้วก็เกินความพอเพียงแล้วเนี่ย ฟะลัมยุฎอฮีแล้วเขาไม่ทำอุฎฮิยะห์ ต่างกันนะครับท่านพี่น้องสองคำในอัลกุรอานที่บอกให้กอบีนกับฮาบีนทำนั่นเรียกว่ากุรบัน แต่ในหะดีษบอกว่าใช้คำว่าฟะลัมยุฎอฮีก็คืออุฎฮิยะห์ แต่บ้านเราความหมายก็คือตัวเดียวกัน วันที่เราเชือดวัวหรือเชือดแกะเชือดแพะหลังจากที่เราละหมาดอีดแล้วแล้วก็วันที่10แล้วก็วัน11 12 13เนี่ยใน4วันสัตว์ที่เราเชือด4เท้านั่นน่ะเขาเรียกว่าอุฎฮิยะห์หรือเรียกว่ากุรบัน ฉะนั้นเมื่อเราเชือดกุรบันหรือเราเชือดอุฎฮิยะห์ก็คือสัตว์เดียวกันวันเดียวกันเวลาเดียวกันแต่ชื่อต่างกันและที่มาของมันก็คือจากกุรอานกับจากหะดีษเนี่ย ในอัลกุรอานก็จึงใช้คำว่าฟอซัลลี เมื่อเราได้รับสิ่งที่ดีๆแล้วและอายะห์กุรอานนั้นเป็นซูเราะห์ที่สั้นในซูเราะห์เกาซัรฟอซัลลีท่านจงละหมาด อัลลอฮ์ใช้คำสั่งนะครับท่านพี่น้องครับอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าละหมาดก็ได้ไม่ละหมาดก็ได้แต่ในคำสั่งกุรอานชัดๆเลยว่าฟอซัลลีจงละหมาดวันฮัรจงทำการเชือดสัตว์ให้มีเลือดไหลลิน ฉะนั้นบางคนบอกนะฮัรใช้กับอูฐเพราะอูฐไม่ได้เชือดตรงนี้แต่อูฐมีการแทงตรงข้างๆตรงนี้ไปเชือดข้างล่าง แต่ถ้าเป็นสัตว์สี่เท้าแล้วเป็นสัตว์ปีกจะเชือดตรงนี้ก็คือหลอดลมหลอดอาหารขาด เขาใช้คำว่าซับฮุน กับนะฮัรต่างกัน แต่ ตรงนี้เนี่ยท่านพี่น้องครับ เมื่อเราได้ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็หมายความว่าอยากจะเชิญชวนและรณรงค์ท่านพี่น้องว่า อัลลอฮ์ใช้ไปละหมาด อัลลอฮ์ก็ใช้เราทำการเชือดสัตว์เพื่อให้มีเลือดไหล แต่บ้านเรา เวลาฟังกุรอานแล้วผม มีความรู้สึกว่า เวลาเราเห็นประเพณี เราเห็นเทศกาลของศาสนาอื่นเนี่ย เวลาถึงวันสำคัญสำคัญเขาหยุด จะตรงยังไงจะสอบยังไงท่านพี่น้องครับเขาหยุดเพื่อที่จะให้รู้ว่าวันนี้คือวันสำคัญของบรรพชนเขา แต่ตรงกันข้ามความเป็นมุสลิมของพวกเราเนี่ยท่านพี่น้องครับอยู่กันแบบ ไม่ให้ความสำคัญกับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า อัลลอฮ์ใช้ไปละหมาดวันศุกร์ เขาก็ไม่ไปละหมาดวันศุกร์บอกงานสำคัญกว่าลาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนาย จะปลดออกท่านพี่น้องครับถ้าท่านทำงานสำคัญกว่าการละหมาดวันศุกร์แล้วท่านขาดละหมาดเป็นปีๆเนี่ยจะได้ละหมาดวันศุกร์ก็คือถ้าวันหยุดทางการที่มันไปตรงกับวันไหนครับวันศุกร์แล้วท่านเพิ่งจะได้ละหมาดนะปีหนึ่งท่านได้ละหมาดครั้งหรือสองครั้งกับละหมาดวันศุกร์นะผมว่าท่านเลิกแล้วลาออกจากงานไปหางานใหม่เถอะ ท่านมานั่งร้อย ลูกปัด ท่านมาถักเพื่อที่จะทำพรมเช็ดเท้า มันได้เงินน้อยแต่ผมว่ามันมีค่ากว่าการที่ท่านในเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ไม่ได้ละหมาดวันศุกร์อีก เหมือนกัน วันอีดนะท่านพี่น้องอาจจะบอกว่า ฮุกกลมเราชอบพูดกันว่าฮุกกลมเนี่ยถูกฮุกกลมมันมีอยู่ในตัวบทของมันท่านบอกว่าละหมาดอีดนะนักวิชาการมัซฮับต่างๆก็ได้บอกอุลามะก็บอกว่าละหมาดอีดเป็นซุนนะห์ ซุนนะห์เราก็มาแปลกันว่าไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ เพราะไม่ได้เป็นวาญิบแต่ท่านดูในกุรอานพระองค์ทรงใช้คำว่าฟอซอลลี่จงละหมาด วันฮัจญ์และจงอะไรครับจงเชือดสัตว์ เรา ก็ได้ยินได้ฟังกันอีกว่ากุรบานนะท่านพี่น้องครับ ทำครั้งหนึ่งในขณะที่มีชีวิตอยู่ก็พอแล้ว เราถามว่าเวลาเราขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าขอให้ฉันนั้นมีริสกีที่ฮาลาลและอัลลอฮ์ให้ครั้งเดียวทำไมท่านไม่พอล่ะครับ ท่านก็ขออีกขออีกอยู่นั่นแหละ ผมขอให้ข้อคิดอย่างนี้นะครับว่า กุรบานหรืออุฎฮิยะห์เนี่ยมันเป็นการกระทำที่เป็นการแสดงออกถึงการต่ออัต ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเพราะเป็นอิบาดะห์ เพราะเป็นสุนนะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และประการที่สองก็คือมันเป็นการชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าท่านนึกสองข้ออย่างนี้แหละท่านพี่น้องท่านจะนึกยังไงฮุกกลมเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธ แต่ท่านพี่น้องลองนึกอย่างนี้ว่าปีนี้ทั้งปีเลยเนี่ยตั้งแต่วันอีดิลอัฎฮาปีที่แล้วจนกระทั่งจะถึงอีดิลอัฎฮาปีนี้เนี่ย เราไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยอัลฮัมดุลิลละห์ เราไม่ได้ไปนอนเตียงอยู่ในคลินิกอัลฮัมดุลิลละห์ เราไม่ได้ไปเสียตังค์ให้กับหมอเลยอัลฮัมดุลิลละห์ นั่นอัลลอฮ์ให้ความโปรดปรานเรานะท่านพี่น้องครับเรายังไม่รู้สึกที่จะขอบคุณอัลลอฮ์อีกหรือ การขอบคุณอัลลอฮ์ก็คือการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ ท่านพี่น้องมีสวนยางอัลลอฮ์ให้ยาง กรีด ท่านมีปาล์มอัลลอฮ์ให้ปาล์มกับการที่จะส่งขาย ท่านมีสวนลองกองท่านจะบอกว่ามันถูกโล5 บาทโลละ3 บาทจากสวนมันก็ยังขายได้ ท่านมองว่า ลองกองโลละ3 บาท5 บาทแต่มันยังขายได้ถ้าอัลลอฮ์ให้พายุมาแล้วลองกองมันไปทั้งต้นเลยล่ะท่านพี่น้องครับนั่นไม่ยิ่งกว่าเลย ให้เรารู้จักคำว่าพอท่านพี่น้องจะปลูกลิ้นจีอยู่ถ้ามันตัดมันปลูกลิ้นจีได้แล้วเก็บผลของมันได้ก็ยังอัลฮัมดุลิลละห์ ท่านทำนาทำข้าวอาจจะล่มบ้างมีเพี้ยมีอะไรมากินมันแต่มันก็ยังเกี่ยวได้นั่นแหละเขาเรียกว่าเราชูโกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ดังนั้นท่านจะขับรถวินมอเตอร์ไซค์ท่านจะขับรถแท็กซี่ท่านจะขับซูบารุท่านจะขับเรือท่านจะออกเรืออะไรก็ตามเถอะถ้าเราไม่เจ็บไม่ไข้เรายังมีริสกีที่อัลลอฮ์ให้ร่างกายของเราไปแสวงหาได้และอัลลอฮ์ก็ยังให้ริสกีที่เราเก็บเกี่ยวแล้วก็กอบโกยได้เนี่ย ท่านพี่น้องครับ การทำกุรบัน มันจึงจะบอกว่า อินนาอัลตอยนากันเกาซัดอัลลอฮ์ให้สิ่งที่ดีกับท่านและฟอซอลลิลิร็อบบิกะวันฮัด และเราก็ได้ฟังประวัติศาสตร์แล้วนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์ให้เชือดลูกของตนเองที่กว่าจะมีลูกคนแรกนะท่านพี่น้องก็ยากอยู่แล้วแต่อัลลอฮ์มี คำสั่งให้ทำการเชือดนบีอิสมาอีลไม่ได้ปฏิเสธผู้เป็นพ่อนบีอิบราฮิมพร้อมที่จะรับบัญชาใช้ที่จะมาบอกลูกกับการเชือด เราจะเป็นเหมือนกับกอบีนหรือ กอบีนผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกและเป็นลูกคนแรกของโลกและเป็นลูกที่เกิดขึ้นมาบนพื้นแผ่นดินนี้และก็เป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นฆ่ามนุษย์เป็นฆาตกรคนแรกเหมือนกัน แต่เราคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่เรากำลังจะบอกว่าเราเนี่ยท่านพี่น้องครับ เรายังไม่ทำอีก ท่านนบีใช้คำว่า ฟะลายะกรบันนะมุศ็อลลานะ ใครที่มีความพอเพียง ใครที่มีความ มีทรัพย์สมบัติเกินความจำเป็น แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขายังไม่ทำอุฎฮิยะห์ไม่ทำกุรบันเนี่ย ท่านนบีใช้คำว่า ฟะลายะกรบันนะมุศ็อลลานะ อย่าได้มาเข้าใกล้สถานที่ละหมาดของฉัน ท่านพี่น้องลอง พิจารณาตามสิครับว่า คนที่มีทรัพย์สมบัติเหลือไม่ได้หมายความว่ามีเงินในธนาคารเป็นแสนนะ เขาใช้หลักตรงนี้ว่าท่านมีเสื้อผ้าสวมใส่ไปละหมาดวันอีดท่านมีอาหารที่จะทำรับประทานกันในครอบครัวของท่านและเสร็จแล้วท่านมีเงินของท่านเหลือเนี่ยเพียงสมมุติว่ามีแค่10,000เดียวนะท่านพี่น้องครับกุรบันเขาทำกันส่วนละ 3,000 3,500 4,000 เนี่ย ให้มัน 5,000 ด้วยแล้วเสร็จแล้วท่านมีเงิน10,000เก็บอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วท่านไปทำกุรบันนะนบีบอกอย่าเข้ามาละหมาดในสถานที่ของฉัน แล้วถามว่ามันน่ากลัวขนาดไหน นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าการทำอุฎฮิยะห์การเชือดสัตว์ นั่นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องกระทำไม่ได้รณรงค์อย่างเดียวอย่างน้อยท่านพี่น้องครับเราเนียดร่วมกันเราตั้งใจร่วมกันว่าอินชาอัลลอฮ์ในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยในครอบครัวเช่นครอบครัวของผมผมก็ตั้งใจว่าในครอบครัวของผมผมจะทำกุรบันปีละ1ส่วน ถ้าเป็นแกะก็1ตัวถ้าเป็นวัวก็1ส่วนแล้วเสร็จแล้วทำก็คือลูกหลานของเราก็จะได้เห็นว่าเนี่ยคือชะรีอะห์บทบัญญัติที่อัลลอฮ์สั่งใช้แล้วเวลาเขาโตไปถ้าเราตายลูกเราก็จะบอกว่าพ่อของฉันย่อของฉันเคยทำไว้ฉันจะสืบต่อเจตนารมณ์ของย่อเพราะย่อสืบทอดเจตนารมณ์จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอให้ท่านพี่น้องตั้งใจแล้วก็กระทำในสิ่งที่ตั้งใจด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะละกอดคอละกอนัลอินซานะมินซุลาละติมมินตีน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้สร้างมนุษย์มาเนี่ย จากธาตุแท้ของดิน ดังนั้นเราจะดูตรงนี้ว่า อัลลอฮ์ใช้คำเรียกมนุษย์ด้วยกับคำว่าอินซาน อินซานก็คือ เป็นคำเรียกมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ย คำว่าอินซานมาจากคำว่านะซียะก็คือการหลงลืม แต่อัลลอฮ์ให้เรารู้อีกว่า อัลลอฮ์เนี่ยทรงสร้างมนุษย์มาเนี่ยจากอะไรครับจากตีนก็คือดินนบีอาดัมถูกสร้างมาจากดิน แต่ในพวกเราเนี่ยเราไม่ได้ถูกปั้นมาจากดินเหมือนกับนบีอาดัม แต่เรานั้นยิ่งกว่าดินอีกถ้าเรามองดูดินเป็นสิ่งที่ต่ำดินเป็นที่รองรับเท้าเนี่ยท่านพี่น้องครับ คนเดินเหยียบย่ำเดินอะไรต่างๆนานาอะไรก็โยนลงดินทั้งหมดเราดูเหมือนกับดินเป็นสิ่งที่ต่ำ แต่ดินนั่นนะท่านพี่น้องมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกว่ามนุษย์ถูกสร้างมาจากดิน สวรรค์ถูก อยู่ใต้ฝ่าเท้ามารดาฝ่าเท้ามันก็คือสิ่งที่อยู่ติดกับดิน มันเป็นอะไรที่บอกว่าเราควรที่จะศึกษาความเร้นลับของมัน แต่ใน